ทำไมจตุจักรถึงกำลังจะกลายมาเป็นสนามแข่งรถ Formula วัน จากกระแสหนัง F วัน ที่กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้ หลายคนน่าจะยังไม่รู้ว่าจริงๆ ไทยเราเองเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน F วัน แล้วนะ ซึ่งเจ้า F วัน เนี่ยก็คือกีฬารถแข่งที่เป็นการแข่งระดับโลก ที่หลายคนถึงกับเรียกว่าโอลิมปิกของวงการรถแข่งเลย และตอนนี้ไทยเองก็ได้อนุมัติเสนอเป็นเจ้าภาพจัดงานแข่งรถ F วัน ในปี สองห้าเจ็ดหนึ่งถึงสองห้าเจ็ดสี่ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะจัดแถวย่านจตุจักรบางซื่อ โดยกรอบดำเนินการก็อยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งกีฬาเนี่ยมักจะถูกหลายคนมองว่าเป็นกีฬาที่สร้างมลพิษสูงเพราะว่ามันต้องใช้รถ โดยสถิติล่าสุดพบว่ากีฬานี้มีการปล่อยคาร์บอนอยู่ที่ สองแสน กว่ากิโลกรัมคาร์บอน ซึ่งเป็นอันดับ สอง รองมาจากกีฬาฟุตบอล English Premier League แต่รู้ไหมว่าจริงๆ แล้วการปล่อยคาร์บอนจากรถแข่งเนี่ยมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพราะที่เหลือมันมาจากการขนส่ง การเดินทางและการจัดอีเวนต์ล้วนๆ ซึ่งปัจจุบันทาง F วัน ก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็น Net Zero Carbon ให้ได้ในปี สองพันสามสิบ ด้วย ยกตัวอย่างการใช้พลังงานยั่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ในรถแข่ง เช่นพลังงานจากขยะ โดยไม่ให้ลดความเร็วและสมรรถนะ เปลี่ยนเทคโนโลยีเครื่องยนต์ให้สร้างไฟฟ้าได้มากกว่าเดิม ใช้พลังงานสะอาดในการผลิตไฟฟ้าให้พอในทุกสนามแข่ง จัดการขยะอีเวนต์แบบหมุนเวียนครบวงจร เช่นไปรีไซเคิลทำปุ๋ยหมักแล้วก็ใช้ซ้ำ โดยเขาก็ทำให้เห็นได้จริงแล้วในการแข่ง F วัน สิงคโปร์กลางปี คือสามารถลดการปล่อยคาร์บอนจากเดิมได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ออมก็เห็นถึงความพยายามที่เขาปรับเปลี่ยนนะ รวมถึงการที่ไทยเองยื่นข้อเสนอเป็นเจ้าภาพ ซึ่งถ้าได้เป็นจริงๆ ก็คาดว่าจะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทย และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้มากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทเลย แต่ก็มีหลายคนที่มองว่ามันอาจจะขาดทุนจนยับเยินไหม รวมถึงผลกระทบหลังจากการจัด และการเดินทางของคนในกรุงเทพอย่างเราๆจะเป็นยังไง ทุกคนว่ารถมันจะติดยับเลยไหมคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย